สวัสดีค่ะทุกคนฝนตกรินค่ะ ป้าจะพาเก็บกระเจี๊ยบค่ะ เป็นผักต้นเดิมค่ะ เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ ป้าจะพาเก็บกระเจี๊ยบนะคะ คลิปเรียวๆไปเลยค่ะ
พี่น้องเอ้ยมึงแม่ผม ผมมา
โอ้ หันใส่ถุง เนี่ยค่ะ เนี่ยยังอ่อนอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบต้นเดิม ยาวขนาดนี้ก็ยังอ่อนยังกรอบอยู่เลยค่ะ ไปค่ะ ป้าจะพาชม ผักช่วง <laughs> ตอนฝนตกรินค่ะ ได้แล้วได้กระเจี๊ยบแล้ว ผักต้นเดิมค่ะ ไปหมุนเลย หมุนเลย หมุนเลย <laughs> กลับกล้องก็ไม่เป็น ไปไปไป นี่ค่ะ อู้ข้าวโพดก็เป็นฝักแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะข้าวโพดก็เป็นฝักแล้วเนี่ยค่ะ ภาพจะเป็นยังไงเนาะกระดุกกระเดก เนี่ยค่ะทุกคนข้าวโพดก็เป็นฝักแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศบ้านสวนเนาะ อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนข้าวโพดก็เป็นฝักแล้วแตงก็เป็นลูกแล้ว เก็บผักค่ะ ก็ ชมบรรยากาศก่อนนะคะ บรรยากาศฝนตกลินค่ะทุกคนค่ะป้าก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝนมันตกลินค่ะคลุกคลัก ก็ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ